สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Encanto' Channel นะคะ สวัสดีวันอากาศอันร้อนอบอ้าวนะคะ คาดว่าเย็นนี้ฝนคงจะตก ฝนคงจะตกนะคะ วันนี้ปุ๋ยก็เลยจะพาเพื่อนๆมาทำเครื่องดื่ม ดับร้อน ดับกระหายระหว่างวันกันนะคะ ไม่มีผลไม้สดติดตู้เย็นสำหรับวันนี้ ปุ๋ยก็เลยนำแยมผลไม้มาทำเป็นเครื่องดื่ม วันนี้นะคะก็จะจัดไปทั้งหมด 3 สูตรด้วยกันง่ายๆ ออกมาอร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สูตรแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ Mixed Berry Jam โซดาก่อนนะคะ เป็นเครื่องดื่มแบบซ่าๆ เราก็จะใช้ Mixed Berry Jam นะคะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำ Mixed Berry นะคะ ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ เต็มแก้วปิดท้ายด้วยเติมโซดานะคะ จนเต็มแก้วเลยนะคะ สูตรที่2นะคะ จะเป็น Mixed Berry Jam นมสดนะคะ เราก็จะใช้ เบอร์รี่แยมนะคะ Mixed Berry Jam 1 ช้อนโต๊ะเหมือนเดิม ตามด้วยน้ำเบอร์รี่นะคะ Mixed Berry Juice แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งนะคะปิดท้ายด้วยนมสดนะคะ เต็มแก้วหรือประมาณ2ช็อตนะคะ สูตรที่ 3 นะคะจะเป็น Mixed Berry Jam Shake นะคะ เราก็จะใช้น้ำแข็ง สักประมาณ 1 แก้วนะคะ ตามด้วยโยเกิร์ตครึ่งถ้วยตวงนะคะ สูตรนี้จะใช้โยเกิร์ตเยอะนิดนึง แล้วก็ น้ำ Mixed Berry นะคะ 1 ช้อน และแยม Mixed Berry 1 ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จัดไปเต็มๆทั้งหมด 3 สูตรเครื่องดื่มกันไปเลยนะคะสำหรับการนำแยมผลไม้มาทำเป็นเครื่องดื่มแบบง่ายๆ ใครชื่นชอบสูตรไหนก็ลองไปทำทานที่บ้านกันนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบนะคะ ปุ๋ยฝากกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดในคลิปหน้า มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับสาระดีๆเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ปุ๋ยขอบ๊ายบายไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ